ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามากางเต็นท์กันที่ Chirpy Camp and Cafe ปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ที่นี่เขาก็เป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่อยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แค่ 3 กิโลเอง ลานกางเต็นท์เล็กๆจำนวนเต็นท์ไม่เยอะนะคะ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆ มีลมพัดตลอดเวลา ร่มรื่นไม่ร้อนเลยค่ะ ยิ่งช่วงนี้ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วด้วย อากาศกำลังเย็นสบายๆเลยค่ะ สำหรับค่าบริการกางเต็นท์ 300 บาทต่อคนต่อคืน น้องหมาน้องแมวตัวเล็กพามาได้นะคะ แต่ต้องดูแลไม่ให้รบกวนคนอื่นด้วยนะ
มาทางนี้ อ้าวน่าจะได้หล่อๆสักรูปแล้วล่ะไหนดูสิ นี้เรามี item ไหนมานำเสนอ
ใหม่
ฮะ
item ไหนเลย item ใหม่
อ้าวเหรอ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำแข็ง ที่นี่เขามีน้ำแข็งฟรีให้ด้วย ตักฟรี คุณปังจะไปด้วยกันไหม ไปเอาน้ำแข็งก่อน
ฟังอะไร
จะกินอะไรบ้าง
อย่าง
กินเห็ดย่าง พี่ปังมองแล้วครับ บ้านหลังนี้เขามา2 วันหรอ
ไม่รู้แต่ว่า พี่คนที่เก็บอ่ะเขาบอกเขามา2 วันแล้ว โดนฝน2 วันเลย
พี่ปังหนึ่งสองเจ๊ เจ๊ เชะ ขอแค่นี้ครับ ขอให้ได้นั่งตักก็พอครับ จริงไม่ใช่อะไรหรอกนะ มันเรียกร้องความสนใจ นางเมียน้อยเนี่ย มันจะให้ตัวเองเลิกเล่นเกม แล้วให้มาสนใจเกาพุงให้มันหน่อย เกาพุงให้หน่อยครับ มันดึกแล้วนะครับ พ่อควรจะรู้เวลานะครับ ดูหน้า ถูกต้องครับ มันควรจะเป็นแบบนั้นล่ะครับ <laughs> สบายจังเลยครับ เห็นสายตาไหมครับ ว้าพอมาแล้ว อยากกินด้วย ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็ได้กิน
ให้ ไม่ให้ฟังกินอะไรครับ
ไส้กรอก ใจเย็น รอสักครู่ ใครจะกินไส้กรอกครับ นั่งลง นั่ง นั่ง โอ้ยกัด
ที่นี่เขาจะมีปลูกพืชผักสวนครัวเล็กๆไว้รอบๆลานกางเต็นท์นะคะ ลูกค้าเก็บเอาไปประกอบอาหารได้เลย ที่นี่เขามีบริการน้ำแข็งตักฟรีด้วย มีเครื่องทำน้ำร้อน ไมโครเวฟ ซิงค์ล้างจานอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ถังขยะเขาก็มีแยกขยะเปียกกับขยะแห้งให้ด้วยนะคะ สำหรับห้องน้ำที่นี่ต้องยกนิ้วให้เขาเลย น่ารักน่ารัก สไตล์มินิมอล สะอาดมากๆ ห้องน้ำแยกชายหญิง มีการแบ่งสัดส่วนชัดเจน จุดที่นั่งรอมีไดร์เป่าผมให้ด้วย มีอ่างล้างหน้า แปรงฟัน ห้องสุขาเป็นแบบชักโครก ห้องอาบน้ำแยกพื้นที่เปียกกับพื้นที่แห้ง มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้อง และมีที่วางของสัมภาระให้ด้วยนะคะ
วันนี้เรามีของเล่นใหม่มานำเสนอด้วยแหละ ตัวนี้เป็นไอเทมใหม่ ของ DoD นะคะ เป็นกล่องอเนกประสงค์ ตัวนี้มีชื่อว่า DoD PESHACON เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะคะ DoD PESHACON ตัวนี้จะมี 2 ชิ้นนะคะ แกะกล่องออก ชิ้นแรกจะเป็นฝา ตัวฝาด้านหลังจะมีขาหนีบตรงนี้ 2 ขานะคะ ดึงออกมา ให้เข้าล็อก อันนี้สามารถทำเป็นที่วางแก้วได้ วางของได้ แบบนี้ ด้านหลัง เป็นแบบนี้ แล้วก็ ส่วนตัวนี้ ดึงขึ้นมา แบบนี้ ด้านในจะเป็นแบบนี้ จะมีจุกระบายน้ำอยู่ตรงนี้ สามารถแกะจุกออกได้ ระบายน้ำ ด้านหลัง เวลาเก็บก็ พับเก็บลง แบบนี้ ส่วนตัวนี้ฝาปิดเราพับขาลง แล้วก็ล็อกตรงช่องล็อกตรงนี้พับกดลงไป ขานี้ก็จะมีช่องล็อกพับกด แล้วก็พับเก็บตรงนี้ได้เลย น่ารักมาก ตัวนี้สามารถใช้ทำอะไรก็ได้ ใส่น้ำแข็งก็ได้ ใส่น้ำล้างผักก็ได้ จะไปตลาดก็ได้นะคะ